เราทำอะไรไว้แล้วเราจำไม่ได้ป่ะ
แต่ผมแต่ผมไม่เคยไปผมไม่เคยไปจีบพี่ใช่ไหมเราไม่เคยเราไม่เคยมี
ทำไมพี่จำไม่ได้คะทำไมพี่จำไม่ได้คะทำไมพี่จำไม่ได้คะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้เว้ย เอาไว้เว้ย เขาไม่ยอมเปิดแมสเว้ย
เฮ้ย
มิก มิก ไม่เปิดแมส แล้วเจอกันรู้จักกันเมื่อหลายปี ลูก
โอ้
เฮ้ย
ลูกพ่อ
ใจเย็นเหรอ นี่คือตามมานี่คือตามมาให้มันรู้ว่าลูกอยู่นี่นะไม่ได้ลามตามมาชิม
เรียกเราไม่ได้มาจริงให้รู้ว่ามึง
คือลูกมึงโตแล้วนะ
ลูกมึงโตแล้วนะ
รับผิดชอบด้วย
มึงรับผิดชอบลูกมึงด้วย
เออ
โอ
มึงออก้ทีวีเนี่ยเออมึงบอกมึงมีลูกมีเมียแล้ว
เออ เออ
แล้วลูกมึงคนนี้ล่ะ
เออเนี่ยลูกมึงคนนี้เกิดก่อนลูกสองคนอีกนะ
เป็นอย่างนั้น
เออพี่เป็นน้ำประวานด้วย
ใช่
ไม่น่าล่ะเมื่อกี้เขามาเรียกน้องเป็ดน้ำประวาน
เออ
มีพ่อคนเดียวกัน
หลอกเล่นน้องก็ยอมหลอกเล่น
ใช่
เหตุมันเกิดที่ไหนเอาพี่มิกอ่ะถามจริงเหตุมันเกิดที่ไหนเกิดที่สิงคโปร์หรือเกิดที่กรุงเทพที่ไทย
คือ
อันนี้เราพูดถึงเรื่องสิงคโปร์แล้วเนี่ย
อ่าเกิดที่สิงคโปร์
ไอ้สิงคโปร์
เราช่วงไปทำข่าวซีกรมซีเกมนู่นนั่นนี่อะไรเปล่า
เดี๋ยวเออ ตอนมาข่าวที่เกมที่สิงคโปร์
แล้วตกเครื่องอ่ะ
ปีอะไรพี่
ใช่ที่ตกเครื่องอ่ะ
เล่าอะไรมาไม่หมดป่ะช่วงนั้นอ่ะ
เออหรือว่าตอนทำข่าวสิงคโปร์ แล้วกูไปเจอเขา
อืม ทำอะไรหรือเปล่าเราเราช่วงนั้นอาวุธเรา
ถ้าตอนนั้นนะถ้าจำไม่ได้มีอย่างเดียวเลยคือ
อาวุธ
มอมเหล้ากู
มอมเราโอ้ยไอคนดีไอคนดี
เราเรา โอ้โห เอ้ยบอมเล่าพี่เสร็จตัวพี่ท้องพี่พี่พาโอ้
โอ้ยไอคนดี
โห
ลอตเตอรี่ พลัส ชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม
นี่ฮะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าวันนี้บังเอิญนะฮะเรามาทำงานกันที่จังหวัดชลบุรีครับนะแล้วบังเอิญป่าออสเนี่ยก็บอกให้ป๋องที่เซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยมีร้านอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ อืม
คือร้านอะไร
จำชื่อร้านไม่ได้แต่จำเมนูว่าได้ว่าเป็นกระทะร้อนอยู่ใน food court
เวลาที่รับไปฮะเวลาที่เรารับ message อะไรเนี่ยฮะคุณก็จะมีข้อมูลว่าร้านชื่ออะไร
อ่า
ประเภทของอาหารเป็นอย่างไรฮะ
เป็นอาหารกระทะร้อนไงเป็นกระทะร้อนก็อยู่ใน
กระทะร้อนอ่าเป็นกระทะร้อน
food court
อ๋ออยู่ใน food court
อ่า
อ่า
food court ที่เซ็นทรัล
ครับ
ชลบุรี
อ๋อ
อ่าก็เลยบอกเฮ้ยไหนๆเรามีพอจะมีเวลาเหลือแวะมาหน่อยดีกว่าแวะมาหน่อยดีกว่า
ครับ อ่า
เพราะว่า
คือคือคือไงแล้วเขาเป็นแฟนรายการ
เป็นแฟนรายการ The Shock สิใช่ตอนแรกคือเขาเขาบอกว่าอ่ะจะส่งน้ำดื่มมาร่วมทำบุญ
เป็นแฟน รายการ The Shock เราด้วยอ่า ครับ อ่า
เลี้ยงผีของเราก็เลยโทรติดต่อเอ้า
อ่า ครับ
ปรากฏเขามีอาหารด้วย
อ๋อเหรอ
แล้วเราก็ดูแบบเอ้ยดูน่ากินก็เลยชวนพี่ป๋อง
อ๋อ
เมนูกระทะร้อนอ่ะเออก็เลยชวนพี่ป๋องเฮ้ยเราแวะมาบอกว่าเนี่ยแหละนะ
แล้วเดินอ้าว
อ้าวร้านอยู่ไหนอ่ะ
ร้านอยู่ เอาโถ
อ้า วนะอยู่นี่
นี่คือตอนเรามาประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่มฮะ
ซึ่ง food court ก็จะเป็นสักสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่ง
แต่ห้างเนี่ยปิดประมาณสี่ทุ่ม
อ่าโดยทั่วไปนะฮะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ ก็มีหลากหลายอาหารนะพี่ออนนะ
อ่าใช่
มีก๋วยเตี๋ยวไก่มีราดหน้า
โอ้นั่นไง
อันนี้คืออ้าอร่อย
อร่อยแล้วก็บอกว่าร้านกระทะร้อนเห็นป่ะแล้วเถียงเนี่ยอร่อยกระทะร้อนนะเถียงอ่ะ
นี่ไง อร่อยกระทะร้อนฮะนี่คือร้านแฟนรายการ The Shock เรานะแล้วก็บอกว่าพี่ป๋องพี่ออสถ้าแวะมาชลบุรีเนี่ยแวะมาเซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยแวะมาร้านน้องหน่อย
เออใช่ นี่ ข้าวแกงกะหรี่เขาบอกอร่อย
อ่าอู้เมนูเยอะมากนะนี่สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
อ่า
ข้าวหมูเนื้อย่างซอสพริกไทยดำข้าวไข่ข้นทะเลข้าวแกงกะหรี่หมูกะหรี่ไก่
อ่า
ข้าวหมูไก่พริกไทยดำข้าวหมูไก่เทริยากิ
เนื้อสเต็กหมูเนื้อซอสเห็ด
และนู่น
นู่นสเต็กหมูเนื้อซอสพริกไทยดำ
ว้า
มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะ
ว แล้วบอกราคงราคาไว้เรียบร้อยเลยนะแปดสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอุ้ยน่ารับประทาน
อ่า น้องเจ้าของร้านอยู่ไหม เอ้า
โถ สวัสดีค่ะประมาณนี้ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ให้เข้าเหรอ
เจ้า
โอ้ยขออนุญาต
กะจะเบ่งกับเด็กซะหน่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
โอ้เจ้าของร้านอยู่
ค่ะ
นะฮะ
ได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพี่โอ้โหพี่พี่เหรอพี่ป๋าก็
พี่พี่มิก พี่มิก
สวัสดีค่ะเฮีย
เปิดแมสโชว์ความสวยเลยจะอายอะไรทำไม
ไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปิดเปิด
อ่ะ
อุตส่าห์คุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่ออกกันเนี่ย
เอาเหรออ่ะ
เปิดเลยพี่เปิด
เนาะ
เอาไม่เป็นไรแล้วแต่
อ่า
เปิด
อ่าคือคือร้านของเรา
แล้ว ค่ะใช่
คือร้านอร่อยกระทะร้อน
เพิ่งเปิดค่ะพี่ป๋องเพิ่งเปิดใช่เพิ่งเปิด
อ๋อเพิ่งเปิดนะฮะ
พี่
อ๋อ
ก็อยากจะให้
พี่เป็นเป็นคนที่ชลบุรีเลยปะ
ไม่ใช่
อ้าว
หนูเป็นคนทุกที่ค่ะพี่
โอ้ยตาย
เจอแล้วเจอตัวจริงแล้วไง
แหม นี่แหละ นี่แหละจะช่วยขายของก็ไม่ได้
เหรอ
หนูคนทุกที่
ขายละ
แล้ววันนี้ที่ว่าแนะนำพี่มาให้มาชิมเนี่ย เมนูแนะนำคืออะไร
นี่มันจะปิดแล้วไม่ใช่เหรอยังมีอะไรพอได้อร่อยไหมล่ะ
ใช่ใช่ อ่าเยอะแยะมีหมดเลยเพราะว่า
เหรอ
อ่า
ของเราเตรียมไว้เยอะลูกค้าเราแน่นเนาะ
โอ
อ๋อ
อ่ะจริงๆเราเปิดได้แค่เจ็ดวันเนาะเจ็ดวัน
้
เปิดก็ทุกวัน
ใช่เปิดทุกวัน
เปิดตั้งแต่
เพิ่งเปิดเหรอ
ตามตามเวลาตามเวลาเลยของห้างเลยก็คือประมาณสิบโมงไม่แน่ใจสิบโมงครึ่ง
อ่า
ถึงสองทุ่มสิบห้า
อ่า
อ๋อนี่คือ
ใช่ค่ะ
อ่า
last order
ใช่ใช
อ๋อ่
แล้วตอนนี้เราดูแบบเขาทำไหมนะดู
โอเค ไหนมีเมนู
เนี่ยทำไว้ให้แล้ว
ตัวอย่างนะดูสวยนะ
ไม่ให้ตัวอย่างค่ะที่
อ่ะแล้ว ฮะ
อะ
ให้พี่ทานนี่แหละ
อันนี้ของจริงนะ
เอาดิ
ใช่ของจริง
เอาเหรอนึกว่า
เอางั้นจัด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
mock up
จัดจัดมาจัดมาที่
ลอง
เอางั้น
โต๊ะเลยจัดมา
ลองเลยนะ
จัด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 
ที่โต๊ะเลยจัด
โอเค
จัดมา
มาที่โต๊ะเลย ขออนุญาตช้อนส้อมอยู่นะช้อนส้อม สวัสดีครับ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 
วิพี่ป๋อง พี่เขาทำไปเยอะมากเลยอะ ชื่อร้านนะเพื่อนๆอร่อย
จำง่าย
กระทะร้อน
จำง่ายจำง่าย
ชื่อแค่นี้เลย
อ่า
อร่อยกระทะร้อน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ
อีหนุ่มเอ้ย
อันนี้ผมผมผมชอบเมนูมากเอาพี่ตั้มลงมาสิลงมาไอ้หนูเอาช้อนส้อมมา
พี่พี่ตั้มมาดิพี่ตั้มลงมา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 ทุกคนเลยพี่เก่งลงมาครับพี่เก่งพี่เก่งลงมา พี่มิกกินด้วยไหมพี่
พี่อะไรเจ้าของร้านชื่ออะไรนะ
พี่พี่มิก
พี่มิกถ้าพี่ป๋องวางนี่มันจะตัด
เรียกพี่หนูไม่เหลือเลยนะฝาเรียกพี่เนี่ย
ฮะ เรียกแทนลูกอ่ะเรียกแทนลูก
พี่พี่เก่งพี่วางนี้ได้ฮะโอเค
พี่มิกกินทานกินด้วยกัน
พี่ป๋องหนูไปตามหาพี่ป๋องแล้วนะ
ที่ไหนครับ
ที่ไหน
คือหนูไม่รู้จักพี่ป๋องมาก่อนหนูขอโทษ
บ้า
แล้วหนูไปตามหาในคลิปอ๋อแต่คนนี้นี่เองหนู
แสดงว่าเพิ่งรู้จักไม่กี่วันนี่เอง
ไม่ใช่เพราะว่าทรงผมพี่ป๋องก่อนหน้านี้
อ๋อพี่วัดจุกแล้วพี่ไม่
ใช่ไหมพี่เป็นแบบนี้
แล้วตอนแรกพี่ชายต้องยาว
หนูจำพี่ไม่ได้
โอ้โห ไว้ยาวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่ป๋องทรงนั้นอะ
พูดนานแล้ว
ต้องมีสิบห้า
มันเป็น
หนูไม่ค่อยดูทีวี
ปียี่สิบปีอ่ะ
สิบห้าปียี่สิบปีแล้วนึกยังไงพี่มิกนึกยังไงพี่ถึงมา
ใช่หนูไม่ค่อย
ลูกบอกหรือเปล่า
ขอช้อนส้อมเพิ่มเลยนะครบยังทุกคนโอเคอาวุธ
พี่คะเลย
พี่เดี๋ยว
ครบยัง
ครบนะ
ก่อนนะ
ครบไหม
พี่มิกอันไหนเมนูเนื้อ
ค่ะ
นี่เนื้อ
เนื้อสเต็กเนื้อ
อันนี้เนื้อ
ใช่ค่ะ
ใครทานเนื้อยกมือ
อ่า
อ่ะพี่เก่งไปเนื้อ
ที่เหลือเป็นหมูไก่หมดเลย
เนื้อ อันนี้อันนี้มีเนื้ออันเดียว
อ่าไปเนื้อไปเนื้อไปเนื้อไป
อันนี้ก็เนื้อใช่ไหมครับ
อันนั้น
อันนั้น
อันนี้
หมู
อันนั้นหมู
หมู
มีเนื้ออันเดียว
ค่ะ อันนั้นเนื้ออย่างเดียว
อ่าโอเคระวังแขนเสื้อ
นะครับ
โอเค นะผมเริ่มต้นเมนูนี้ในเมนูนี้อะไรครับเนี่ยน่ากินมากเลย
เนื้อเดียว
อ่า
อ่ะ
อ่าขี้เมาไก่ค่ะ
ขี้เมาไก่
ใช่
โอ้โหผมนี่นะช้อนผม
โอ้ยพี่ไทยอ่อนนะพี่ครับหยอง
เออ
โอ้ยน่ากินว่ะ
โหน่ากินมากอ่ะช้อนทุกคน
มันจะมีขี้เมาไก่กับขี้เมาหมูพี่
พี่ตั้มเลย
ส่วนอันนั้นเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
อืม
มีขี้เมากินไหม
เนี่ยแหละขี้เมากำลังกินอยู่เลย
<laughs> เอาไม้ไว้ใกล้ๆพี่ไหมอ่ะ
วางไว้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 อืม
ค่ะ
เอาตรงนี้
อร่อยมากครับ
อร่อยค่ะอ๋อ
เอาวางนี่วางไม้ตรงนี้ก็ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่จะได้
อร่อยมาก วางมาได้พี่ตั้ม
จริงไหมพี่อร่อยเนาะ
อืมอร่อยมากครับ
รสชาติเป็นไงพี่ป๋อง
ดีเลยฮะ
จริงๆแล้วพี่
ข้าวเป็นไงนิ่มนุ่มแข็งหอม
ผมเริ่มต้นจากข้าวก่อน
เข้าได้ไหม
ข้าวนุ่ม นะฮะแล้วก็ดีผมชอบข้าวแบบนี้ส่วนตัวนะครับแล้วก็กะเพราไก่ เรียกว่าอะไรนะเป็นไก่
พี่เมา
ไก่ขี้เมาค่ะ
ไก่ที่เมาเขาหั่นชิ้นมาชิ้นใหญ่มาก
ใช่
แล้วก็รสชาติดีมากครับคือบอกเลยว่าเฮ้ยเป็นกะเพราไก่ที่มาที่อร่อยเลย อ่ะ ต่อไปพี่อ๋อล่ะ
พี่ด้านขวาของพี่อันนั้นจะขายดีมากอันนั้นนะไม่ได้ตั้งใจเลยคิดไม่คิดว่าจะขายดีแต่สุดท้ายเพิ่งรู้ว่าคนไทยชอบแกงกะหรี่นะคะ
อืม
ใช่
ข้าว
ใช่หนูไม่เคยรู้นะ
ชอบ อร่อยมากนะ
หนูเซอร์ไพรส์มากเลยที่ที่คนสั่งเยอะมาก
ปกติพี่ทำอาหารค่ะร้านอาหารเปล่า
ก่อนหน้านี้อะค่ะทำร้านอาหารคือตอนสมัยเรียนที่ต่างประเทศเลิกเรียนต้องไปทำกับข้าวอะค่ะพี่ก็มีบ้างก็ไปทำก็เลยได้ความรู้แล้วหลังจากนั้นกลับมาอยู่เมืองไทยก็ทำงานออฟฟิศบ้างแล้วก็มาทำงานร้านอาหาร
อืม
อันนี้เป็นไงพี่ตั้ม
อันนี้พี่ตั้มว่าไงลูก
อันนี้เป็นหมูย่าง
ไอ้นุ่มหมูนุ่ม
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกหมูทอด
จริงๆอะสไตล์การทำคือเหมือนสเต็กเลยแต่หนูแค่มัดแยกให้อ่านให้ให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆว่าถ้าเป็นหมูย่างคือกับข้าวนะเสิร์ฟกับข้าว
อืม หมู ทำอะไรก็อร่อย แต่ที่ชอบคือ น้ำซอสพริก
ซอสได้ไหมคะ
ซอส
ไทยดำเฮ้ย
ซอสได้ไหมพี่
เด็ดขาด
เข้าถึงหมู
เข้มข้น
อืมอืม
หมูเนี่ยเนื้อหนานุ่ม
ค่ะ
อ
นุ่มเด้
ขอบคุณ
ืม
ง
มากพี่ปลื้มมากเลย
แต่อาจจะไม่เปื่อยใช่ไหมมันจะออกแนวแนวหนานุ่ม
ไม่ ไม่เพราะอืมสเต็กจริงๆมันไม่เปื่อยนะพี่เนาะเปื่อยไหมมันไม่
ใช่ใช่มัน
หมู
เปื่อยนะ
ไม่เปื่อยมันต้องประมาณ
ก็เปื่อย
ใช่มันจะนุ่ม
เนี้ยเพียงแต่ว่าผมฟันไม่ค่อยดี แค่นั้นเอง
เป็นไงพี่ตั้มนี่โอเค
อร่อย
อืม
หมูว่าอร่อยแล้วพี่ป๋องไก่
ๆพี่แล้วอันนี้ล่ะ
อ่ามาอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนนะอันนี้ก็คือ
อันนี้ผัด อันนี้ผัดอันนี้ผัดพริกไทยดำหมูผัดพริกไทยดำ
อร่อยมากผมแอบแทะไปละ ดี ดีเลย
เฮ้ยข้าวดีอย่างที่พี่ป๋องว่า
ข้าวดี
ข้าวดีมาก
นะฮะ
โอ้ข้าวดีเลย
อืม
อืมบอกหน่อยเป็นไงนี่
อร่อยใช้ได้
อร่อยอร่อย
หมู ปกติหมูถ้าทำไม่ดีเหนียวนะ อันนี้นุ่มสบาย
อืม
ซอสโอเค
แล้วเขาจะมีฟักทองเนอะ
ใช่
แครอทเนอะ
อุดมด้วยวิตามินเอ
เครื่องเคียงเครื่องเคียง
แล้วก็ไอ้ข้าวเขียวนี่คือ
ดี หัวเตา
ถั่วฝักยาว
หัวแขกค่ะ
ถั่วแขกอ
ถั่วแขก
อ๋อ
ใช่
ืม
ไม่อร่อย
คิดว่าแก้เลี่ยนนะคะพี่ไม่รู้ช่วยได้ไหม
อืม
ได้เลย
ดี
นะ
ได้เลย
เยี่ยม
แก้เลี่ยน
เข้าเข้าได้เลย
อืมอร่อยอ่ะ
นี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
ลองต้องลอง
อยากกินทุกคน
หนูมองพี่ก็พากินกันเนาะ
เฮ้ยอร่อยจริงครับผมชอบกะเพราไก่มากเลยอ่ะ
อืมจานอร่อยเยี่ยม
อืม
นี่อร่อยนะ
นั่นเนื้อนั่นเนื้อ
นี่เนื้อ
โอ้ยเนื้อ
ฝาและสปาเกตตี้เป็นไง
เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมเองไก่เนื้อผมเอง
เดี๋ยวระหว่างพี่ป๋องอันนี้ไก่ผมขอซ้ำอันนี้ให้
เฮ้ยอร่อยมากพี่น้อง
ผมขอซ้ำให้
เดี๋ยวผมไล่ไปทีละจานนะอันนี้เอาไปแล้วนะนี่ไปแล้วนะมานี่นะ
อืม
ผมไปเส้นเนื้อก่อนนะ
อื้อหือ
เคาะช้อนเลยเหรออร่อยเคาะ
นี่
ค่ะ
ช้อน
คนในงานต้องได้กิน ผัดกะเพราไก่
อร่อยเคาะช้อน
ผัดขี้เมาไก่
ผัดขี้เมาไก่คนในงานต้องได้กินพี่ป๋อง
พี่จริงๆที่เมากับ กับผัดไอ้กับเอ่อกะเพรามันก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วอะนะ
กับ แกงกะหรี่
แต่มันต่าง
กะเพราไก่
อืม
แค่นั้น
อืม
เป็นไงบ้างพี่
เนื้อฮะ
เนื้อนุ่มมาก
ซอสเขาดี
ไหน
แล้วก็ซอสดีมาก
ซอสดี
พี่มันบดหน่อยมันบด เด็ดมาก หนูเชียร์เกินไปหรือเปล่าไม่รู้
มันบด มันบดแล้วก็มานี่นะมาคลุกกับอีซอสที่ไทยนะมา
อ่าฮะ ใช่
อือหือ มันบดดี
พี่จะหอมเนยนะคะหอมเนย
เอาใจเขาหรือเปล่า
อืมหอม
ใช้เนยแท้เลย
เฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ยงานบุญอ่ะ ยอดจัดเลย ตั้มอร่อยมาก ดีมากเลยเนื้ออ่ะต่อไปเมนูนี้ฝากทุกคนช่วยชิมหน่อย
เนี่ยพี่บอกเอาเนี้ยเนี้ยเนี้ย เปลี่ยนหรือยัง
โอเค เอานี้ก่อนอันไหนก่อน
เอาอันนี้
อ่าโอเคพี่ออสชิม
พี่กับพี่หวังด้วยเพราะบางทีเรากินคนละรสชาติแต่ถ้าบอกบอกตรงกันก็โอเค ชอบตรงเส้นที่เส้นแบบยาวตรงมาก
ความยาวของเส้นกี่นิ้วอะ
มันเกิด จากยำนี้มันเกินปากครึ่ง
แล้วนี่ใบเลยใบ ใบกะเพรา
ไม่ใช่ใบหัวพา
ใบอะไรใบโหระพา
ใบใบกระเพราค่ะ
ใบกะเพรา
โอ้ตายแล้ว
มึงทำกับข้าวเป็นปะวะ
อยากหักหน้าเขาอยู่แล้วเมื่อกี้เขายังพูดอยู่ว่าทำมันบดเอง
ส่วนผักกูไม่ค่อยเน้น เพราะผักไม่ค่อยกิน
ใบกะเพราหอยนิวซีแลนด์
ผักน้ำพุ
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อืม ตอนนี้ขายแต่ตัวเมียนะ
เฮ้ย
ดูยังไงตัวผู้ตัวเมีย
นี่เขาดึงขนออกทุกตัวใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า นี่ไงดูดิ
สะอาด หอยสะอาด
อืม
ไม่มีขนเลย
เฮ้ยเป็นร้านที่อร่อย
อืม
พี่อย่าลืมกะหรี่นะ
จริงๆผมไม่ได้โกหกทุกคน
ยังไม่เห็นมีใครชิมเลย
ผมอยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะว่า เขาเป็นแฟนรายการ The Shock นะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาชวนให้มาชิมเนี่ยผมก็ยังพูดตรงว่าก็ไม่มั่นใจ
ดูในรูปอะสวย
คือในรูปอะบอกเลยว่าน่ารับประทานมาก
อ่ะควันเคินฉุยอืม
แล้วเรารู้สึกเฮ้ย มันได้ผมว่าอะลองมาดูสิแต่พอได้ชิมอะผมบอกเลยว่าทุกคนฮะ ถ้าคุณอยู่จังหวัดชลบุรี
อร่อยอร่อย
อืม
หรือผ่านมาเซ็นทรัลชลบุรี
อืม
คุณแวะมาตรงบริเวณที่เป็น food court
ของเซ็นทรัล
ของเซ็นทรัลนะชั้นใต้ดินนะ
อืม
ใช่ไหมพี่อยู่ชั้นใต้ดินเนาะ
ชั้นกาวชั้นกาว
ใช่ค่ะชั้นจีค่ะ
ชั้น G นะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแวะมาที่เนี่ยจะมีอาหารเยอะแยะมากมายครับแต่อย่าให้โฟกัสที่ร้านอร่อยกระทะร้อนอ่ะผมการันตีว่าถ้าคุณมาแล้วไม่อร่อยนะเจอหน้าผมด่าได้เลยอ่ะใช้คำนี้เลยอ่ะ
อืม
อาหารเทริยากิ
อืม
แต่อร่อยชอบชอบ
พอกินนี่ไปแล้วพอกินนี่เสร็จปุ๊บมันจะขับรสชาติให้แบบคมชัด อืม
นี่มองอย่างนี้ เผ็ดด้วย
อื้อหือ
เทริยากิแบบโคตรโดนโดน
รสชาติมันคมเลยนะ
อร่อยเคาะช้อน
มาก
อืม
จริงอันเนี้ย เหมาะกับเมนูน้องๆเด็กๆที่ไม่ทานเผ็ดนะ
ใช่ ถูก
อืม
เรามาชิมเมนูนี้ น้ำซอสอร่อยเหมือนกัน
ถูกใจ อร่อย
ตอนนี้ผมยังคิดว่าน้ำซอสทุกจานอ่ะไม่เป็นซอสพริกไทยดำแล้วก็ตามแต่เรียกเกียเฮ้ยน้ำซอสดีหมดเลย
ดี
ดีหมดเลย อือหือ
เรามาถึงที่ร้าน เมนูทั้งเจ็ดเมนูเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดเมนู ถูกจัดวางเรียงเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วไปเอาจากร้านอื่นมาใช่ไหม
อืม อืม
ไวจังเลยอ่ะอร่อยด้วยไง อืม
เปิดมานานนะฮะ
ก็เรียกว่าจัดทำอย่างมืออาชีพ
เปิดประมาณเปิดที่เนี่ย
เจ็ดวัน
วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เปิดเมื่อวันที่หนึ่งมันนะ
อ๋อเพิ่งเปิดเมื่อวันที่หนึ่งนี่เหรอเอาไปเปิดที่ไหนมาก่อนหน้านี้
ใช่ใช่ค่ะพี่ ไม่ได้เปิดเลยค่ะแต่ก่อนหน้านี้คือคือเคยเปิดร้านอาหารที่สิงคโปร์ด้วย ถ้าพี่จำได้หนูเคยแต่ไม่พูดดีนี้ดีกว่า เปิดร้านอาหารที่สิงคโปร์ค่ะแล้วก็กลับมาเมืองไทยใช่แล้วกลับมาทำงาน
เอาเหรอฮะ
บริษัท
อืม
นี่มันต้องมีอะไรแล้วที่สิงคโปร์เนี่ย
เฮ้ยมัน
เออ
เนี่ยแล้วผมว่าคนขี้เสือก ก็ผมก็อยากรู้ พี่ป๋อง
เราเจอที่สิงคโปร์เหรอ
เราทำอะไรไว้แล้วเราจำไม่ได้ป่ะ
แต่แต่ผมแต่ผมไม่เคยไปผมไม่เคยไปจีบพี่ใช่ไหมเราไม่เคยเราไม่เคยมีกิ๊ก
ทำไมพี่จำไม่ได้คะทำไมพี่จำไม่ได้คะทำไมพี่จำไม่ได้คะ
เอาแล้วเว้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเว้ย เขาไม่ยอมเปิดแมสเว้ย
เฮ้ย
ถ้าเปิดแมสมาพี่หงายท้องแน่
เฮ้ยไม่น่าไม่ยอมเปิดแมสเอาแล้วพี่มิก
เอาเว้ย
พี่มิก
เดี๋ยวนะ
พี่มิก ส่งคลิปให้นิกกี้เลย
มิก มิก ไม่เปิดแมส แล้วเจอกันรู้จักกันเมื่อหลายปี ลูก
โอ้
เฮ้ย
ลูกพ่อ
ใจเย็น
เดี๋ยว
ไม่
นี่คือตามมานี่คือตามมาให้มันรู้ว่าลูกอยู่นี่นะไม่ได้ตามตามมาชิม
เรียกเราไม่ได้มาจริงให้รู้ว่ามึง
คือลูกมึงโตแล้วนะ
ลูกมึงโตแล้วนะ
รับผิดชอบด้วย
มึงรับผิดชอบลูกมึงด้วย
เออ
โอ
มึงออก้ทีวีเนี่ยเออมึงบอกมึงมีลูกมีเมียแล้ว
เออ เออ
แล้วลูกมึงคนนี้ล่ะ
เออเนี่ยลูกมึงคนนี้เกิดก่อนลูกสองคนอีกนะ
เป็นอย่างนั้น
เกิดเอ้ยพี่เป็นน้ำประวานด้วย
ใช่
ไม่น่าล่ะเมื่อกี้เขามาเรียกน้องเป็ดน้ำประวาน
เออ
มีพ่อคนเดียวกัน
หยอกเล่นนะคุณผู้ชมหยอกเล่น คือบอกว่า ตอนแรกนึกว่าเป็นร้านที่แบบว่าเปิดมานาน
อืม
เพิ่งเปิดแต่ฝีมือฝีมือมากอ่ะคราวนี้มาถึงเมนูนี้ครับขออนุญาต
แกงกะหรี่ท้าย
ผมขออนุญาตยกตรงนี้นะไปให้พี่ลงพี่เก่งนะเราให้ยกกล้องก่อน
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูก่อนนะ
อ่า
นี่นะวางตรงนี้นะพี่หยกตรงนี้นะเก่งนะ
อ่าวางกลางมา
ครับ
ขออนุญาตนะครับ แกงกะหรี่ไก่
แกงกะหรี่เหลืออย่างที่เจ็ด อะไรอ่ะ
ข้าวแกงกะหรี่ไก่แปดสิบบาทครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จานนี้แปดสิบบาทครับ
คุ้มนะ
ไหนวะ
นั่นไง เนี่ยหมู
ล่าง
เออเฮ้ยแปดสิบบาท
อือหือ
ใช่
ไม่ใช่ทำมาแบบเอาอกเอาใจ เลยเป็นกระทะใหญ่นะแล้วไปขายจริงๆร้อยห้าสิบ
ก็อย่างนี้เลยค่ะ
ถ้าพี่ไม่มาใครมากินก็จานแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะพี่อ๋อง
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อร่อย
นะครับ
จริงนะพี่ป๋องจริงๆทุกท่านนะคะ
ยิ่งครับไม่โกหกครับ
อร่อยจริงครับ
ก็ว่าอันไหนถ้าปรับจะได้จะขอจะได้ปรับให้
อร่อยจริงครับ
อันนี้ผมไม่ได้กิน เพราะมันเป็นเนื้อแต่ซอสโอเค
เขาไม่
อ๋อ
ผมกินซอสกินมัน
กินเนื้อ
อ่าฮะ
เนื้อโอเคครับ
ผมถ้าสั่งผมสั่งอันนี้ก่อน
อ่าฮะ
เพราะผมชอบรสจัดจ้าน
อืมเห็นด้วยพี่อ๋อง
ถ้าลองลงไปก็อันนี้
เนี่ยผมเลือกเนี่ยมาเนี่ยต่างนี่สองอย่าง
สองอย่างเนี้ยผมเลือกก่อน
อืม
เป็นไงพี่ป๋อง วันนี้ มาเจ็ดอย่าง กระทะร้อนอาชื่อร้านนะอร่อย
อร่อยกระทะร้อน
แค่นี้เองชื่อร้าน
ชื่อร้านจำง่ายมาก
อร่อยกระทะร้อน
อร่อยกระทะร้อนนะฮะ
แล้วก็มี สอง สี่ หก แปด เก้า เก้าเมนูที่เป็นไฮไลท์ที่ขึ้นบอร์ดอยู่เราซัดไปเจ็ด
อืม ครับ เราเห็นแล้วว่าซัดกันแบบเกลี้ยงจริงๆนะ
ไอ้ที่ไม่หมดเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าไม่ใช่ไม่อร่อย
ไม่ไหว
ก็ดู
ไม่ไหว เพราะว่าก่อนหน้าจะมาร้านนี้ก็กินมาแล้วนะ
คือ ใช่ก็ไปถ่ายรายการในซุปตาพาตะลุยมานะครับ
ฮะก็กินมาแล้ว
ก็ลองนึกดูว่ามากันสี่คนน่ะ เจ็ดจาน
เปิดจานนี้ก่อน
โอ้แล้วหมดเกลี้ยง
ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย
อ่า
แล้วก็มาเปิดจานนี้
อ่านี่ก็หมดนะ
เนี่ยหมดแล้วก็มาเปิดจานนี้
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็หมด
ไม่เหลือ
แล้วเนี่ยเปิดจานท้ายๆไม่หมดแล้วไม่ไหวละแต่อร่อย
เออ
รสจัดจ้านมากอันนี้
อืม
นะฮะ
ฝากไว้หน่อย
ฝากไว้หน่อยชื่อร้านอร่อยกระทะร้อน
อืม อือหือ
อยู่ในฟู้ดคอร์ทของห้างเซ็นทรัล ชลบุรี
ครับอือ
ฟู้ดคอร์ทก็จะอยู่ชั้น G ชั้นล่างเลยนะครับ
อืม นะเปิดทุกวันนะครับแต่แต่ห้างเปิดแล้วก็
ครับ
last order ประมาณสองทุ่มสิบห้านาทีฝากทุกคนเลยนะคนจังหวัดชลบุรีก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดีหรือคนผ่านไปผ่านมาแวะมาที่นี่ฝากไว้ด้วยกับร้านนี้แล้วบอกอร่อยการันตีจากพวกเราทีมงาน
ครับ
The Shock ครับ
ครับผมอร่อยกระทะร้อนไปบ๊ายบาย
ลอตเตอรี่ พลัส ชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม